สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับ episode นี้ค่ะหวานก็มีซีรีส์มาแนะนำนะคะ เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ลึกลับแฟนตาซีค่ะ เรื่องนี้นะคะ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Next Stop Your World นะคะ ก็สำหรับเรื่องนี้มีดาราวัยรุ่นสองท่านนำแสดงก็คือจ้าวเหยาเคอนะคะ เป็นน้องนางเอกที่น่ารักน่ารักเชียวค่ะ แล้วก็คุณฉางปินนะคะ ก็เป็นเดี๋ยวก็น่าจะมีผลงานมากขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะ ก็ on air อยู่ที่ WeTV แล้วก็มีแค่ 24 ตอนเท่านั้นนะคะ แล้วแต่ละตอนก็ยาวประมาณ 11 นาทีค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้นะคะสนุกค่ะ เพราะว่ามันเป็นงานต้นแบบเนี่ยเคยมีซีรีส์มาแล้วในปี 2016 ของทางฝั่งเกาหลีนะคะ ซึ่งทางฝั่งเกาหลีเนี่ยมีแค่ 16 ตอน ชื่อเรื่องสั้นๆเลยค่ะ ชื่อว่า W นะคะ ตัว W ค่ะ ตัวเดียวนะคะ <laughs> เรื่องนี้นะคะเรตติ้งที่เกาหลีใต้ดีมากๆเลยคือ 8.5 นะคะ และคราวนี้ก็ในปี 2023 ก็นำมานะคะ on air ในเวอร์ชั่นที่เป็นภาษาจีนค่ะ เวอร์ชั่นของจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ on air มาตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์แล้วล่ะ แล้วก็จบวันนี้แหละค่ะ วันที่ 7 นะคะ มีนาคมปี 2023 นะคะ เดี๋ยวเรื่องมันเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวหวานเล่าให้ฟังค่ะตัวละครนะคะ นางเอกเนี่ยน้องจ้าวเหยาเคอจะรับบทเป็นอูเยี่ยนจูค่ะ ส่วนทางพระเอกนะคะ ก็คือคุณชางปินเนี่ยก็จะรับบทเป็นเจียงเจ๋อนะคะ ซึ่งในเรื่องนะคะก็มีการดัดแปลงมาค่ะ ดัดแปลงมาจากต้นฉบับนะคะ ก็คือนางเอกเนี่ยเป็นแพทย์ฝึกหัดในโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ แต่ว่าบังเอิญนะคะ ได้หลุดเข้าไปในโลกการ์ตูนเรื่อง W เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งวาดโดยคุณพ่อของเธอก็คืออูเชิงนะคะ อูเชิงค่ะจากนั้นก็ได้ไปพบกับพระเอกนะคะ ที่เป็นนักแสดงการ์ตูนอยู่ด้านในนั่นแหละค่ะ แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่น่าตื่นเต้น แล้วก็เรื่องราวความรักอันแสนหวานมันก็เริ่มขึ้นนะคะสำหรับในเวอร์ชั่นจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยนะคะ ก็อย่างที่หวานบอกไปว่าพอมีข่าวว่าทาง Tencent จะสร้างขึ้นมานะคะ ก็เป็นกระแสขึ้นมาเพราะว่าเมื่อปี 2016 นั้นมันเป็นละครนะคะ ที่มี 16 ตอนของทางเกาหลีใต้ที่ได้รับเรตติ้งดีมากๆเลยนะคะซึ่งตอนนั้นแสดงโดยคุณอะไรนะลีจองซุกนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นตัวเอกชายที่ทุกคนก็คือดูแล้วชื่นชอบเขามากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ แล้วพอละครเรื่องนี้นะคะมาค่ะเวอร์ชั่นจีนนะคะ เมื่อเทียบกับต้นฉบับแล้ว มีการนะคะวิเคราะห์แบบที่ดูแล้วเนี่ยหวานรู้สึกว่ามีจังหวะที่สดใสกว่าค่ะแล้วความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครได้รับการอธิบายให้ผู้ชมนะคะได้ทราบก่อนหน้านี้มากกว่าในเวอร์ชั่นที่เป็นเกาหลีนะคะเวอร์ชันที่เป็นเกาหลีถ้าสายเกาหลีอาจจะชอบแบบนั้นก็ได้แต่หวานส่วนใหญ่แล้วดูสายจีนนะคะชอบแนวที่แบบว่าอธิบายให้เราเข้าใจเนื้อเรื่องเยอะๆนะคะ <laughs> ส่วนทางเกาหลีใต้นั้นดูแล้วจะมีความแข็งๆเนาะแล้วก็คืออาจจะเป็นด้วยความของวัฒนธรรมในการใช้ชีวิตของพวกเขาด้วยแหละการถ่ายทำมันก็เลยรู้สึกว่าเคร่งขรึมกว่าในเวอร์ชั่นจีนที่จะมีความเปิดนะคะมีความสดใสมากกว่าแต่อย่างไรก็ตามนะคะมันเป็นแค่ตอนละ11นาทีเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่ารายละเอียดทุกอย่างมันก็จะมาแบบว่าบีบแน่นๆๆกันในแต่ละตอนมันมีแค่29ตอนเองค่ะอย่างน้องนางเอกนะคะก็เป็นน้องนางเอกแบบเป็นคนรุ่นใหม่ที่พวกเราก็เห็นหน้าเธอมาประมาณ 2-3 เรื่องแล้วนะคะสำหรับคุณจ้าวเหยาเคอเนี่ยเธอเกิดในปี 1995 นี่แหละค่ะก็รูปร่างหน้าตาดีนะคะทรัพยากรโอเคเลยค่ะก็รอนะคะรอว่าจะมีโปรเจกต์ดีๆผลงานดีๆที่จะทำให้แบบว่าชื่อเสียงบึมๆขึ้นมานะคะสำหรับในเรื่องนะคะก็อย่างที่หวานบอกไปนางเอกจะเป็นศัลยแพทย์ค่ะฝึกหัดนะคะแล้วก็สามารถที่จะแบบบังเอิญเจาะเข้าไปในงานการ์ตูนของพ่อของเธอได้โดยที่ไม่ตั้งใจค่ะในอีกมิติหนึ่งนะคะแล้วก็ตัวเอกชายในภาพวาดนั่นน่ะ ก็มามีความสัมพันธ์กับเธอค่ะเป็นการเปิดความรักที่มันลึกลับนะคะส่วนพระเอกนั้นนะคะน้องซานปินค่ะเดบิวต์เข้ามาเพราะว่าได้มีส่วนร่วมในการแสดงความสามารถในรายการวาไรตี้นะคะ Children of Tomorrow นั่นเองค่ะแล้วจากนั้นก็เริ่มนะคะมีงานแสดงมาก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่น่าจะมีเส้นทางในวงการบันเทิงที่สว่างไสวสำหรับเขานะคะเกิดในปี 1998 ค่ะมีความสูงหล่อนะคะสูงหล่อแต่เหมือนกับยังไม่เข้าที่เท่าไหร่ค่ะเดี๋ยวต้องรออีกสักนิดนะคะแล้วก็การแสดงนะคะอย่างที่บอกว่าเด็กเป็นน้องใหม่เนาะน้องค่อนข้างที่จะใหม่ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีความเป็นธรรมชาตินะคะมีความต้นไม้ก้อนหินนิดๆหน่อยๆแต่ก็พวกเราให้โอกาสอยู่แล้วใช่ไหมคะพวกเราเป็นเจียดเจียที่ให้โอกาสน้องๆนะคะโดยเฉพาะน้องๆผู้ชายค่ะ <laughs> มาที่นะคะมาที่เวอร์ชั่นเกาหลีกันบ้างพอดีหวานน่ะเคยดูเดี๋ยวหวานเล่าให้ฟังนะคะคือเรื่องนี้ก็มาคล้ายกันเลยค่ะเพียงแต่ว่าชื่อของพระเอกนางเอกก็เปลี่ยนไปนะคะตามแต่ว่าชาติค่ะอย่างเกาหลีนะคะเกาหลีก็จะใช้ชื่อว่าโฮซุงมูนะคะก็เป็นพ่อของนางเอกนะคะแล้วนางเอกเก่งมากค่ะเป็นแพทย์เป็นศัลยแพทย์หัวใจแล้วก็ทรวงอกนะคะชื่อว่าโฮยุนนะคะโฮยุนจูค่ะนี้พ่อเนี่ยหายตัวไปอย่างลึกลับในขณะที่เขียนบทสุดท้ายของเว็บการ์ตูนนะคะแล้วชื่อการ์ตูนก็คือ W นี่แหละค่ะแล้วทีนี้ค่ะลูกก็หาอยู่นะคะไม่รู้ว่าพ่อไปไหนแล้วจากนั้นค่ะอยู่ๆนะคะ เธอก็แบบว่ามีมือยื่นออกมาจากหน้าจอภาพค่ะ แล้วก็ดึงมือของนางเอกนะคะ เข้าไปในอีกมิติหนึ่งเลย แล้วจากนั้นนะคะ นางเอกก็พบว่าตัวเองมาอยู่บนดาดฟ้าของอาคารถัดมานั่นเอง แล้วจากนั้นนะคะ ก็มีผู้ชายคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บเลือดโทรมกายเลย แล้วจากนั้นนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นค่ะ ก็คือคังซอนะคะ คังซอคือตัวของพระเอกนั่นเอง <laughs> เอาละค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่มันสนุกนะคะ เรื่องนี้สนุกค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะไปนะคะ รอติดตามชมได้ที่ VTV Thailand ค่ะ ดูง่ายๆนะคะ เรื่องนี้ค่ะ มีความสุขกันมากๆนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆรอไม่ได้นะคะ ก็ไปดูกระหวานก็ได้ค่ะ ศัพท์อังกฤษนะคะ จบไปแล้ว 24 ตอนดูรวดๆเลยนะคะ <laughs> ดูแล้วก็เพลินดีค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ มีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ